สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่หมอลำสาวแพ้คดีครับทุกท่านนะครับ ล่าสุดนี้ เอฟ ซี นะครับก็ ฝั่งหนึ่งก็ตกใจกับพี่น้องนะครับฝั่งนั่นนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็หัวเราะประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าต่อเนื่องครับทุกท่านนะครับ หลังจาก คดีที่ผ่านมาเมื่อนี้แล้ววันที่สิบสี่เนี่ย ไปศาลอีกครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับเพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์เกริ่นไว้แบบซี่นะครับ บอกว่า สิบสี่ สิงหาพอพอไปศาลต่อ ชั้นสืบคดีหมิ่น โจทก์เรียกห้าล้าน ยาวไปยาวไปปาดพี่น้อง เพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็หัวเราะอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ทนายนะครับอริยานะครับเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าถ้าโดนอีกคดี รอบนี้เขาจะรอดไหม ปาดพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็หัวเราะอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากบอสบิ๊กหัวเราะนะครับ เอฟ ซี ก็เข้าไปหัวเราะตามครับพี่น้อง ท่านนี้ก็คอมเมนต์แบบนี้นะครับ หลังจากที่รู้ข่าวนะครับว่าวันที่สิบสี่เนี่ย นัดสืบพยานครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าไปขึ้นศาล อ่าปานไปทัวร์คอนเสิร์ตเนาะปาดนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าขอให้กรรมตามสนอง ปาดพี่น้อง อีกคนนึงนะครับก็บอกว่าในช่วงขาลงนะครับ เดินขึ้น เดินลงบ่อยๆปาดนะครับ วงเล็บศาลนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับก็บอกว่าถ้าแพ้คราวนี้ จะทำอย่างไรนะครับ โอ้ยถ้าพี่น้องถ้าแพ้คราวนี้ก็อาจจะโดนสองเด้งหรือเปล่านี่ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ หรือว่าจะอุทธรณ์และสู้ต่อหรือไม่อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันต้องรอฟังครับ อีกคนนึงก็บอกว่าฟ้ามีตาเวรกรรมมีจริงนะนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่า อันนี้ผิดจริงมีหลักฐานแน่นนะครับไม่รอดนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่า สิบสี่ สิงหาสืบพยานหลักฐานถ้าผิดมีสิทธิ์คุกปาดพี่น้องนะครับ ส่วนคอมเมนต์อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็แห่ให้กำลังใจนะครับ หลังจากเพจข่าวต่างๆเพิ่นก็เอาไปลงนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยังไม่โพสต์อะไรยังเงียบอยู่ประมาณนี้ครับ ในส่วนนี้ครับล่าสุดก็โพสต์เรื่องอื่นไปนะครับ แล้วก็เรื่องเพลงประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เอฟ ซี ฝั่งนั่นก็บอกว่าสู้ๆเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่า เขาไม่ได้แพ้นะครับ เขายังอุทธรณ์อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง บางคนก็บอกว่ายังไม่ถึงฎีกานะนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยออกตัวแฮงเนาะประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ็ดหยังล่ะถ้าเบิ่งเอาประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลายคนหลายท่านก็ต่างจับจ้องนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายก็ลุ้นกันอย่างหนักครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่สำคัญอีกรอบหนึ่งก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับ ถ้าแพ้เนี่ยอาจจะโดนน็อกหรือเปล่านะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ